โครงการ Face Off by Dr. เซปิงเนี่ยนะคะ ผลิตสาวโรงงานที่มีความฝันอยากจะสวย เธอบอกว่าสามีทิ้งไป มันช้ำและมันเจ็บ เงินที่หามาทั้งชีวิต เธอหมดไปกับคลินิก skin โบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหม everything jingle bell แม้กระทั่ง Thermage HIFU น่าสงสารมาก เลเซอร์ไม่ต้องพูดเลยมันเรื่องเล็กมาก ไม่ตอบโจทย์เลย เก็บมาทั้งชีวิตครั้งละหลายหมื่น แต่ได้แค่เนี้ย แต่พอเก็บเทหน้าตักกับ Face Off แล้วเธอก็เป็นหน้านี้ค่ะ จริงไหมคะพี่ปลา
จริงค่ะ
เห็นบอกว่ามาทำ Face Off เนี่ยทำเพราะเด็ก มีหนุ่มๆมาชอบเยอะเลย
ใช่ค่ะ
เหรอทำไมถึงชอบเด็ก
มีแต่คนมาจีบค่ะ
ว้าว
แต่ว่าเราไม่สนใจหรอกตอนนี้เราจะจีบคนแก่
อ้าว
จีบคนแก่ จีบคนแก่แล้ว
ว้ายตอนแรกเนี่ยชอบกินเด็ก
ใช่ค่ะ
บอกว่ากินเด็กแล้วเป็นยังไงคะ
เป็นอมตะค่ะ
ฮะกินเด็กเป็นอมตะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมตอนนี้จะกินคนแก่แล้วล่ะคะ
อยากลองดู
Face Off change your life change your face and your happiness จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จริงเปล่าเป็นสาวโรงงาน
จริงค่ะ
ทำไมมันจะสวยขนาดนี้คะฮะดูเด็กมากเลยนะเนี่ย43จริงเหรอ
ก็เพราะว่าด็อกเตอร์นี่คะ
บอกลาเด็กๆชอบคนแก่แล้วเพราะเธอหน้าเด็กเอาตอนแรกบอกว่าจะกินเด็ก
ใช่ค่ะ เด็กหรือว่าผู้ใหญ่อะไรก็ได้ค่ะ <laughs>
<laughs>